สวัสดีครับ ผม ToppJirayut นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น Group ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัท Bitkub นะครับ ซึ่งเราเป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ที่ผ่านมาผมก็เป็นเด็กนักเรียนอังกฤษเหมือนกันนะครับ อยู่แมนเชสเตอร์ สาม ปีนะครับ ปริญญาตรี แล้วก็อยู่ออกซฟอร์ด สอง ปี ปริญญาโทนะครับ เรียนเศรษฐศาสตร์นะครับ คริปโตเคอเรนซีนะครับเป็นสกุลเงินดิจิทัลนะครับที่ถูกสร้างบนเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชน นะครับ พอมันสร้างบนเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ย มันก็เป็นสกุลเงิน digital currency ที่ไม่มีคนใดคนหนึ่งสามารถควบคุมมันได้ ไม่มีแบงก์ใดแบงก์หนึ่งรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งสามารถควบคุมมันได้ เพราะว่า บล็อกเชนเนี่ยมันเป็น decentralized database นะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนมูลค่ากันได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาตัวกลาง ไม่มี dead weight loss นะครับ ไม่มี inefficiency ในการโอนถ่ายมูลค่า นะครับ ซึ่ง ความจริงเนี่ยเราใช้ digital currency กันมาตั้งนานแล้วในอดีต แต่ digital currency ในอดีตเนี่ย มันเป็น centralized digital currency นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอน game item ระหว่างกันนะครับ ดาบในเกม โอนเงินผ่านแบงก์แต่ละแบงก์เนี่ย นะครับ ก็ต้องผ่าน BATNET System นะครับ โอนเงินผ่าน PayPal พวกนี้มันคือ digital currency เงินมันวิ่งไปวิ่งมาเป็นดิจิตอลอยู่แล้วอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่เป็นเงินกระดาษหอบเป็นถุงๆข้ามแบงก์กัน นะครับ มันเป็นตัวเลขวิ่งไปวิ่งวิ่งไปวิ่งมา แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันคือ centralized ก็คือถูกควบ digital currency ในอดีตเนี่ยถูกควบคุมได้ด้วยแบงก์ใดแบงก์หนึ่ง รัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง หรือบริษัทใดบริษัทหนึ่ง PayPal ก็คุมเงินของ PayPal ที่อยู่ใน PayPal ได้ Cryptocurrency เนี่ยมันเป็นสกุลเงินดิจิทัลเหมือนที่เราใช้ แต่ข้อที่มันแตกต่างก็คือมันไม่มีคนใดคนหนึ่งสามารถควบคุมมันได้ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน centralized database มันเป็น decentralized database คือคนทั่วโลกเนี่ย เข้ามา co-govern ระบบนี้ร่วมกันนะครับ สามารถที่จะให้ทุกคนเนี่ยมี check and balance มา validate transaction ร่วมกันทั่วโลกได้นะครับ ข้อดีก็คือมันไม่มีพวกตัวกลางที่จะมากินค่าธรรมเนียม หรือ dead weight loss ที่โอนเงินวันศุกร์กว่าจะได้เงินก็วันจันทร์ สอง วันทำการนะครับ มันก็จะโอนเงินถึงทันที ค่าธรรมเนียมก็จะถูกลงมหาศาล สามเปอร์เซ็นต์ credit card fee ก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว นะครับ ซึ่งอันนี้คือโลกการเงินในอนาคตที่มันกำลังจะมานะครับ ที่เราเรียกว่า decentralized นะครับ finance นะครับ หรือ decentralized digital currency ที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่ง Bitcoin ก็เป็นตัวแรกของโลกนะครับ เกิดมาประมาณ สิบสาม ปีแล้วนะครับ เกิดขึ้นมาตอนปี สองพันแปด มีคนที่ชื่อว่าซาโตชิ นากาโมโตะเขียน white paper ออกมา แล้วในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจดิจิทัลจะใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่กว่า physical economy มหาศาล นะครับ ทุกคนเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ในโลกออนไลน์มากขึ้น economic activities ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในโลกออนไลน์ นะครับ สังเกตไหมครับว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดคำว่า globalization digitization มาโดยตลอด แต่ถามว่าลอง ศึกษาลึกๆลึกๆจริงๆเนี่ยว่า globalization หมายถึงอะไร Digitization หมายถึงอะไรใช่ไหมครับ Globalization เนี่ยมันคือสิ่งที่เราเรียกว่า allow free flow of people นะครับ Digitization เนี่ยมัน allow free flow of information แต่ในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า blockchain เนี่ยมันได้ allow สิ่งที่เรียกว่า free flow of capital นะครับพอเรามี free flow of information free flow of people แล้วก็ free flow of capital เนี่ยสามจิ๊กซอว์มันมาพร้อมกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดเศรษฐกิจ digital economy เต็มตัวนะครับมันไม่ใช่แค่ข้อมูลแล้วที่เราอัปโหลดเข้าไปในโลกออนไลน์อย่างเดียวแต่มูลค่าทุกชนิดเนี่ยจะถูก digitize หรือเราเรียกว่า tokenize นะครับเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ keyword เลยในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันคือเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับมันคือการมาของเว็บ สามจุดศูนย์ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เว็บ สองจุดศูนย์ มาแล้วนะครับเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ คืออะไรก็คือเหมือนเหมือนที่เราอ่านข่าวผ่านไทยรัฐนะครับที่มันเป็น read only แต่มันเป็นแค่ดิจิตอลไทยรัฐ infrastructure ในยุคเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยก็คืออะไรครับก็คือ private server คอมพิวเตอร์แล้วก็โมเด็มนะครับมันไม่ใช่ read only แล้วแต่มันเป็น read and write เป็น user generated content นะครับเช่น social media Facebook นะครับเราสามารถที่จะ read แล้วก็สามารถที่จะ interact share comment share feedback นะครับอันนี้คือเว็บ สองจุดศูนย์ infrastructure ในเว็บ สองจุดศูนย์ คืออะไร มือถือไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์ละมือถือที่เป็น ทู ดี ที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้ามันคือการมาของเว็บ สามจุดศูนย์ สังเกตนะครับ สิบ ปีที่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนโจมตีบริษัท tech ใหญ่ๆ เยอะมากเรื่อง privacy data privacy issue เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Google หรือ Facebook เนี่ยในเมื่อมันเป็น user generated content แล้วเนี่ยเขาเก็บ data ของลูกค้าเยอะมาก แล้วมันเป็น centralized database นะครับที่เขาก็สามารถที่จะเอาตรงนี้มา abuse ได้ ในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการมาของของแค่คอมพิวเตอร์หรือหรือมือมือถืออย่างเดียวที่เป็น สอง ดี นะครับ ทู ดี ของปี สองพัน ถึงปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันยี่สิบ ไม่ใช่แล้ว ปี สองพันยี่สิบ เป็นปี สองพันสามสิบ เนี่ยมันไม่ใช่แค่ infrastructure ตัวเดียวที่มา แต่มันจะมาพร้อมกันเป็น package ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ artificial intelligence big data นะครับ เอ อาร์ วี อาร์ technology หรือ metaverse ที่มันจะเป็น สาม ดี ละนะครับ ไอ โอ ที Internet of Things มันจะไม่ใช่หยุดแค่มือถือกับคอมพิวเตอร์ที่ฉลาดละโต๊ะเก้าอี้ประตูทุกอย่างจะเชื่อมเข้าอินเทอร์เน็ตทั้งหมดใช่ไหมครับ blockchain ทรี ดี printing มันจะมาพร้อมกัน ในเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยจะมีทั้งหมด breakdown ก็คือเป็น สี่ layer layer แรกเนี่ยคือ state of account หรือ value value registry เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น central centralized database ที่ Facebook Google ต่างมี database เป็นของตัวเองแล้วเขาก็ abuse ต้องเข้าไปที่ Congress ชี้แจง แต่ในอนาคตเนี่ย layer ที่เป็น state of account หรือ value registry เนี่ยมันจะเป็น decentralized database ละนะครับที่เราเรียกว่า blockchain Layer ที่สองเนี่ยเราจะเรียกว่า protocol token นะครับในยุคที่แล้วเว็บ สองจุดศูนย์ เนี่ย Apple เป็นเจ้าของ Application Store Google เป็นเจ้าของ Google Play Store นะครับ ซึ่งทุกคนก็ต้องสร้างแอปพลิเคชันบน centralized application store นี้ใช่ไหมครับ แล้ว Google ก็ก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์เป็นเจ้าของอินเทอร์เน็ต Facebook ก็เป็นเจ้าของอินเทอร์เน็ต แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราสามารถที่จะ co-own the internet ในเว็บ สามจุดศูนย์ ผ่าน protocol token เราสามารถที่จะ co-own network Internet network ได้แล้วนะครับใน layer ที่สอง layer ที่สามเนี่ยคือ application token เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างเป็น decentralized application ได้แล้ว อย่างในยุคเว็บ สองจุดศูนย์ เราใช้ Dropbox ในการเก็บไฟล์ต่างๆ แต่ในเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยเรากำลังจะมีเป็น decentralized Dropbox แล้วทุกคนก็สามารถที่จะ co-own นะครับแอปพลิเคชันเนี่ยที่เรียกว่า dApps เนี่ยร่วมกันผ่าน application token ได้แล้ว ตอนนี้เราสามารถที่จะมีเป็นอีเมลแล้วก็โดเมนที่ linked public key ของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับแบบ decentralized โดยที่ไม่มีคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของได้แล้ว ส่วน layer ที่สี่เนี่ยมันคือ front end customer facing นะครับ อย่าง layer ที่ สี่ ในเว็บ สองจุดศูนย์ มันคือมือถือนะครับ layer ที่ สี่ ในเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ มันคือคอมพิวเตอร์ แต่ layer ที่ สี่ ในเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยมันคือ ไอ โอ ที Internet of Things การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะเป็น ทรี ดี แล้ว มันไม่ใช่ สอง ดี นะครับ ที่ผ่านสกรีนอย่างเดียวนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วมันจะมีเป็น เอ อาร์ นะครับ วี อาร์ นะครับ Metaverse มันจะครบครบรสชาติ ครบ dimension เห็น facial expression มากขึ้นใน layer ที่ สี่ แล้ว database เนี่ยมันจะไม่ได้เป็น centralized database มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า interoperability ขึ้นมานะครับ ซึ่งพวกนี้มันต้องใช้ blockchain นะครับในการมีสิ่งที่เรียกว่า digital scarcity เกิดขึ้นมา แล้วสามารถที่จะมีเป็น DEX Decentralized Exchange Protocol ในการแลกเปลี่ยนนะครับ database cross chain กันได้แล้ว ส่วน เอ ไอ เนี่ยก็สามารถที่จะ improve เอา data เนี่ย big data กับ เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะรวมเอา data ทั้งหมดที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของ search engine search engine ต่างๆ หรือการใช้อินเทอร์เน็ตให้มัน customize ต่อรายบุคคลมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับถ้าโลก Metaverse มาอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเว็บ สามจุดศูนย์ มาเนี่ย tokenize มูลค่ายังไงนะครับ blockchain เนี่ยมันเป็น backbone ของเว็บ สามจุดศูนย์ เอ็น เอฟ ที นะครับสร้างบน blockchain cryptocurrency สร้างบน blockchain พวกนี้มันสร้าง digital scarcity เกิดขึ้นมาในโลกเสมือนนะครับมันจำกัดจำนวนได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราเนี่ยแลกเปลี่ยนมูลค่าทุกชนิดในโลกเสมือนได้ในอนาคตนะครับเราสามารถที่จะโอนมูลค่านะครับเหมือนกับที่เราส่งอีเมลที่มันเป็น global frictionless instant โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลาง ต่างกับการส่งจดหมายที่ติดสแตมป์มหาศาลที่ต้องมีตัวกลาง ไม่สามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ็ดวันต่อสัปดาห์ มี transaction fee ทุกๆครั้งที่เราแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน พออีเมลมาเนี่ยทุกครั้งที่เราแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมันไม่มี transaction fee มัน global มัน instant นะครับแล้วมันจะเป็น backbone ของ Web สามจุดศูนย์ หรือ Metaverse ที่เราสามารถที่จะ tokenize ทรัพย์สินทุกอย่างรอบตัวของพวกเราได้แล้ว ทุกอย่างจะอยู่ในรูปแบบของ token ซึ่ง cryptocurrency เนี่ยมันเป็นแค่ subset ของ digital asset ทั้งหมดนะครับในอนาคตเราสามารถที่จะมี identity ของเราที่เป็น avatar นะครับที่เป็นที่มี token ที่ที่สามารถ authenticate นะครับความเป็นตัวตนของเรา ที่มัน rare ที่มันมีชิ้นเดียวที่เรียกว่า เอ็น เอฟ ที นะครับซึ่งมันก็เป็นอีก another type ของ cryptocurrency หรือ token นะครับเพราะฉะนั้น cryptocurrency ในยุคแรกเนี่ยมันจะเป็น subset ของ digital asset ทั้งหมด ที่จะอยู่ในโลกเสมือน ในอนาคตเราจะมีเป็น digital cat blockchain เนี่ยมันกำลังจะมา tokenize มูลค่าทุกชนิดให้มันเป็น digital format จาก physical format gold ทองคำก็ยังเป็น physical เงินก็ต้องเป็นกระดาษในโลกปัจจุบัน ตราสารหนี้ก็เป็น physical ในอนาคตอีกไม่นานทุกอย่างจะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีในเว็บ สามจุดศูนย์เนี่ยบล็อกเชนมันมานะครับแล้ว cryptocurrency มันคือ digital representation ของมูลค่า ที่มูลค่ามันก็มีหลายรูปแบบ fungible non fungible นะครับตั้งแต่ margin fund ยันเรือรบสามารถที่จะ tokenize นะครับเป็นมูลค่าแบบ digital format ได้หมดแล้วทำไมคนไทยถึงจะหันมาใช้ cryptocurrency แทน financial system ปัจจุบันที่มีอยู่แล้วนะครับคือทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะครับ มันพัฒนาไปเรื่อยๆ มัน evolve มันยังถูกเปลี่ยนทุก ห้าสิบ ปีเลยนะครับก็ไม่แปลกใจว่าทำไมดิจิทัลบาทกำลังจะออกมาแล้วในปีนี้ดิจิทัลหยวนออกมาแล้วนะใช้ไปแล้วสี่มณฑลนะครับซึ่งบริษัท tech ต่างๆ ก็เลยจะผลักดันสิ่งที่เรียกว่า Libra ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น Diem ที่จะใช้สำหรับในโลก Metaverse นะครับกลุ่มของ Facebook กับเพื่อนๆของเขาอีก ร้อย บริษัทนะครับมันเป็น direction ของโลกที่มันจะต้องเปลี่ยนไป มันไม่มีวงการไหนที่หยุดอยู่กับที่นะครับแล้วถามว่าในอนาคตเศรษฐกิจดิจิทัลจะใหญ่มหาศาลเนี่ยแล้วเรายังใช้เงินเป็นกระดาษอยู่ เราจะ format มันไม่มันไม่ align กันใช่ไหมครับเราจะเอากระดาษเข้าไปใช้ในโลก Metaverse ยังไงครับเราจะเอากระดาษไปใช้ในโลกโลกดิจิทัลยังไง เพราะฉะนั้นเงินมันก็ต้อง evolve เป็น digital money ให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจดิจิทัลที่มันจะใหญ่มากๆ ในอนาคตนะครับระบบการเงินมันก็ต้อง evolve เป็น finance หนึ่งจุดศูนย์ finance สองจุดศูนย์ finance สามจุดศูนย์ finance หนึ่งจุดศูนย์ คืออะไรก็คือที่เราโตขึ้นมาครับ ธนาคารก่อนอินเทอร์เน็ตจะมา เราจะเข้าถึงบริการทางการเงินยังไง ก็ต้องขับรถไปที่สาขา ไปกดบัตรคิว ไปกรอกแบบฟอร์ม ไปเขียนเช็ครอ clearing เป็นวันๆ อันนั้นคือ finance หนึ่งจุดศูนย์ เงินคือกระดาษ เราก็ต้องมีเครื่องนับเงินมีสาขา เครื่องนับเงินก็น้อยลงนะครับ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ลดลง เพราะอะไร เพราะว่านะครับการใช้หรือการเข้าถึงหรือ behavior ของคนเนี่ยมันเปลี่ยนตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป นะครับ Finance สามจุดศูนย์ เนี่ย นะครับมันก็คือการบริการทางการเงินที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในเมื่อ foundation ของเงินมันไม่ใช่กระดาษแล้ว มันเป็น cryptocurrency มันเป็น digital money เนี่ย การให้บริการทางการเงิน มันก็สามารถที่จะโปรแกรมได้แล้ว เพราะเงินมันคือ programmable money ไปแล้ว ถ้าเงินมันโปรแกรมเป็น programmable money เนี่ย เราสามารถที่จะโปรแกรมเงินได้ เพราะฉะนั้นการให้บริการทางการเงิน เช่น การปล่อยกู้ขอกู้ สามารถทำได้แล้วโดยที่ไม่ต้องมีตัวกลาง ผ่าน smart contract ผ่าน นะครับ protocol เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับจากดิจิทัลบาทไปเป็นดิจิทัลหยวนผ่าน DEX Decentralized Exchange Protocol นะครับ โดยการที่จะเขียนเขียนโปรแกรมเข้าไปใน smart contract ให้มัน auto execute เพราะว่าเงินมันมันกลายเป็นคอมพิวเตอร์โปรแกรมไปแล้ว เพราะฉะนั้นไอ แอปพลิเคชันของของของเงินเนี่ยของการให้บริการทางการเงินเนี่ยมันจะ limitless เลย เพราะว่ามันเกิดใน open open system ที่มันไม่ได้เกิดในยุค Finance สองจุดศูนย์ หรือ หนึ่งจุดศูนย์ ที่มันเป็น closed door meeting แต่ในยุค Finance สามจุดศูนย์ เนี่ยมันคือ open financial system แปลว่าลองคิดภาพ application store ครับ Steve Jobs ไม่ต้องกำหนดเลยว่า iPhone ทำอะไรได้บ้าง เรียกแท็กซี่ก็ได้ สั่งอาหารก็ได้ โอนเงินข้ามประเทศก็ได้ คนทั่วโลกช่วยกันคิด แล้วก็ launch เป็นแอปพลิเคชัน นะครับ เป็น open system มันต่างกับ Nokia สามสามหนึ่งศูนย์ ที่ innovation กำหนดจาก closed door meeting ว่า หนึ่ง โทรออกได้ สอง ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ สาม เล่นเกมงูได้ innovation จาก ซี อี โอ คนเดียว คนทั่วโลกสามารถช่วยกันคิดเป็น open source ที่สามารถที่จะหยิบเข้ามาใส่เข้าไปใน application layer ให้คนเข้าถึงได้แล้ว โดย application layer ก็จะ humanize การเข้าถึง protocol พวกนี้โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่า พวกเขาใช้อะไรอยู่ นะครับแต่เขาแค่รู้ว่าแอปเนี้ยโอนเงินถึงทันที โดยที่ไม่ต้องรอ สอง วันแล้ว แทนที่จะเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เสีย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกับที่ทุกคนใช้ Skype เป็นใช้ Zoom เป็น โดยที่ไม่มีใครรู้หรอกว่า ที ซี พี ไอ พี คืออะไร เพราะว่า Skype humanize ที ซี พี ไอ พี เพราะฉะนั้น application layer ก็จะ humanize protocol ต่างๆนะครับ open source protocol ต่างๆ ลูกค้าใช้แค่ application เป็นก็พอแล้ว แต่ไอ้ protocol เนี่ยถูกคิดโดยคนทั่วโลก เป็น open source system system นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับทุกคนทุกยุคทุกสมัยเนี่ยต้องการสิ่งที่มันเร็วขึ้นดีขึ้นถูกลง นะครับ เพราะฉะนั้นการเงินก็เช่นเดียวกัน ในอนาคตเนี่ยเราก็จะเข้าถึงระบบการเงินที่มัน automate มากขึ้น ถูกขึ้นเร็วขึ้นนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ การนำคริปโตเคอเรนซีมาใช้ในประเทศไทยจะมีความท้าทายยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือความรู้ความเข้าใจนะครับ education ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยโดย nature คือกลัวสิ่งใหม่ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ลองดูอินเทอร์เน็ตตอนที่มันมาใหม่ๆเนี่ยเราไม่เข้าใจมันหรอกครับอินเทอร์เน็ต มันคุมไม่ได้ มัน control ข้อมูลไม่ได้ ทุกคนกลัวหมดใช่ไหมครับ ความรู้ความเข้าใจยังเข้าไม่ถึง นะครับ innovation มาจากคนทั่วโลกหมายความว่ายังไง ไม่เข้าใจ นะครับ ตอนที่ รถออกมาใหม่ๆ คนก็ไม่เข้าใจรถยนต์ ก็ต้องกลัวมัน บอกว่าใช้รถม้าดีกว่า ออกกฎหมายให้คนวิ่งถือธงนำหน้ารถตอนปี หนึ่งแปดเก้าหก ที่เรียกว่า Red Flag Act นะฮะมันเป็นสิ่งปกติของมนุษย์ที่เราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เราไม่ชอบสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นความท้าทายเนี่ยคือ ต้องทำให้ความรู้ความเข้าใจมันเข้าถึงนะไอ้สิ่งที่เรียกว่า important truth เนี่ยต้องเข้าถึงคนจำนวนเยอะให้ได้ นะมันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่เป็นผลบวกที่ถูกต้องทุกคนเนี่ยมี logic คล้ายๆกัน แต่ปัญหาคือ data set มันเข้ากันคนละ คนละชุด เราจะทำยังไงให้ correct data set เนี่ยเข้าถึงคนจำนวนเยอะให้ได้ สุดท้าย logic การตัดสินใจมันคล้ายๆกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความรู้ความเข้าใจน่าจะเป็นอุปสรรค นะครับที่เราต้องช่วยกันผลักดัน ให้ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่อเทคโนโลยีใหม่ ที่มันกำลังจะมามี impact ต่อ economy ของเรามหาศาล เศรษฐกิจดิจิทัล new economy มหาศาล regulation อันที่สองนะครับ regulation เนี่ยเป็นอีกอุปสรรคหนึ่งที่เกิดมาโดยตลอด ส่วนใหญ่ regulation จะเดินตามหลังเทคโนโลยี เป็นเรื่องปกติไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะครับ อย่างตอนที่อยู่ในอเมริกาเนี่ย George W. Bush stem cell ตอนนั้นก็กลัวผลักดันให้ แบนสุดท้าย stem cell ก็ไปเกิดที่ จีนอยู่ดี แล้วก็กลับมา service คนในอเมริกานะครับ push innovation ออกนอกประเทศ นะมันมันเป็นหมดทุกทุกประเทศ เพราะฉะนั้นประเทศไหนที่มี regulation ที่เอื้ออำนวย นะครับ ปัญหาคือเราจะทำยังไงให้ regulation เนี่ยเปิดรับสิ่งใหม่ เข้าใจเทคโนโลยีเข้าใจโลก ประเทศไหนที่สามารถที่จะปลดล็อก regulation ที่มัน make sense ไม่ให้คนวิ่งถือธงนำหน้ารถได้ก่อนเนี่ย นะครับเศรษฐกิจ automobile industry ก็คงจะโตในในประเทศนั้น ก็คือคนที่เสียผลประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลง ทุกการเปลี่ยนแปลงจะมีคนได้ประโยชน์กับคนที่เสียผลประโยชน์ คือในระยะสั้นเนี่ยตั้งแต่ที่อังกฤษ ตอนที่มันมี cotton production ก็จะเกิดพวก union ขึ้นมา เพราะว่า machine มาแทนที่คน machinery ก็คนคนที่เสียผลประโยชน์คือ cotton worker ใน ในในโรงโรงงานก็ออกมา protest กัน แต่สุดท้าย as a country เนี่ยประเทศอังกฤษก็สามารถที่จะพัฒนา cotton production ได้ดีกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่าจีนหรืออินเดีย นะครับก็ชนะ cotton trade war ซึ่งเราจะทำยังไงให้คน ที่เสียผลประโยชน์ในระยะสั้นเข้าใจ ว่า นะครับประเทศเนี่ยมัน better off ดีขึ้นในระยะยาว เพราะเรา embrace เทคโนโลยีใหม่เข้ามา เพื่อที่จะเพิ่ม productivity ทำยังไงให้มันดีขึ้นเร็วขึ้นถูกลงให้ marginal cost of production มันศูนย์ ยอมรับเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันมันทำให้ความสามารถมนุษย์เนี่ยมันมัน exceed อดีตนะครับอย่างเราไม่เคยวิ่งเร็วกว่าม้าได้จนกระทั่งเรา invent หรือคิดค้นรถยนต์ได้ เราไม่เคยเปลี่ยนกลางคืนเป็นกลางวันได้เลยจนกระทั่งเราคิดค้น ไฟฟ้าได้ นะครับเพราะฉะนั้นพอคริปโตเคอเรนซีมาเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้ในอดีตหลายๆอย่างจนกระทั่งเรา คิดค้นคริปโตเคอเรนซีได้ เช่น micro payment เราจะโอนเงิน ห้า บาท สิบ บาทข้ามประเทศยังไงครับทุกวันนี้ถ้าไม่มีคริปโตเคอเรนซี ค่าธรรมเนียมแบงก์ก็เกิน ห้า บาท สิบ บาทแล้วโอนเงินข้ามประเทศ พอมันไม่มีคริปโตเคอเรนซีเราจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า nano entrepreneurs ได้ยังไง เป็น stepping stone อีกทีหนึ่ง Nano entrepreneurs คืออะไรครับ คือคนหนึ่งคนที่จะ service บริษัท ห้าร้อย บริษัทในเวลาเดียวกัน อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ ประเทศไทยเนี่ยเรามีเป็น hidden gem ที่เราไม่รู้ตัวนะ มีภูเก็ต มีเชียงใหม่ มี nature ที่คนอยากจะมาทำงานที่เมืองไทย แล้ว nature ของคนเนี่ยจะเป็น entrepreneur มากขึ้น ทุกคนจะเข้าถึง cloud based application ที่ช่วยกันการทำงานให้ smart ให้ฉลาดมากขึ้น อินเทอร์เน็ตลงมาจากท้องฟ้ากันหมดแล้ว ประเทศไทยมีธรรมชาติที่สวย ถ้าเราปลดล็อกเรื่อง cryptocurrency เมื่อไหร่ คนที่เป็น nano entrepreneur ที่ทำงานที่ไหนก็ได้ digital nomad ต่างๆเนี่ยจะมาอยู่เมืองไทย แล้วก็จะชาร์จเป็น nano contract contract ละ ห้า ดอลลาร์กับ ห้าร้อย บริษัทในเวลาเดียวกันนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีใหม่มันปลดล็อกศักยภาพของสิ่งใหม่ ในทุกยุคทุกสมัยที่เราไม่เคยทำได้ในอดีต แต่ key คือจะทำยังไงให้นี่ครับความรู้ความเข้าใจมันเข้าถึง regulation เปิดรับและตามไม่ทัน และคนที่เสียผลประโยชน์เนี่ยเข้าใจว่าประเทศ as a whole เนี่ยมันมัน better off แล้วเราต้อง reskill up skill ตัวเองให้ทัน ประเทศไทยมีความพร้อมแค่ไหนในการนำ digital currency มาใช้นะครับ จริงๆประเทศเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างพัฒนาเร็วนะครับเกี่ยวกับ digital currency เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียนนะครับ adoption ของ cryptocurrency ในบ้านเราค่อนข้างสูงนะครับ เรามีบัญชีที่มาเปิดเนี่ยสามล้านสี่แสนกว่าบัญชีแล้วนะครับ volume ที่เทรดต่อวันก็ไปถึง สามหมื่น ล้านบาทนะครับเหลือหนึ่งส่วนสามของตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับในวันที่peak ที่สุดนะครับ ซึ่ง awareness ของ cryptocurrency ก็มากนะครับโดยเฉพาะเมืองไทยถ้าเรามีธรรมชาติที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วเรา position เรื่องของ regulation ให้ถูกต้องเนี่ย เราสามารถที่จะเอาเงินเข้าประเทศมหาศาลได้เลยนะครับ จากจาก digital nomad จาก crypto nomad จาก nano entrepreneur ที่จะมาอยู่ในเมืองไทยใช้จ่ายเป็น cryptocurrency นะครับ แค่เราต้องมี regulation ที่ที่มันเป็นที่มัน friendly มี infrastructure ที่พร้อมสำหรับ convert crypto เป็น fiat นะครับให้กับร้านค้าต่างๆ ทั่วประเทศไทย เรื่องของ regulation ก็เป็นประเทศแรก ๆ ที่ผลักดันให้มี license นะครับออกมาเพื่อที่จะมา regulate วงการ digital asset ที่ถูกต้องนะครับปีหน้าปีนี้ก็จะเป็นการมาของตลาดหลักทรัพย์ของโบรกเกอร์ต่างๆ ที่จะเข้ามาในวงการ digital asset มากขึ้นนะครับกฎหมายก็มีการพัฒนาพยายามจะพัฒนา evolve ให้ตามเทคโนโลยีให้ทันนะครับแบงก์ชาติก็เป็นแบงก์ชาติแรก ๆ ของโลกที่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ใน top สิบ ของโลกที่มี set up digital currency team digital asset team นะ cryptocurrency team ขึ้นมาอินทนนท์ตอนปี สองพันสิบเจ็ด สี่ห้า ปีที่แล้ว เป็นแบงก์ชาติแรก ๆ เลย แล้วก็ผลักดันให้มีสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยออกมานะครับเป็นแบงก์ชาติต้น ๆ ของโลกที่ออก digital currency ของตัวเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมในหลายหลายๆด้านนะครับ แต่ก็มีบางอย่างที่ก็ต้องอมาศึกษาแล้วก็ผลักดันให้ regulation มัน make sense มากขึ้น คือถึงแม้ว่าเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างจะพร้อมกับประเทศอื่น แต่มันก็ยังมีกฎหมายบางอย่างที่มันไม่ make sense ที่เราต้องปรับให้ทัน เรื่องของ infrastructure player เนี่ยค่อนข้างจะ มีมาแล้วประมาณ แปด แปด ปีนะครับค่อนข้างจะมี knowledge มี blockchain engineers นะครับมี entrepreneurs ที่อยู่ในวงการค่อนข้างนานเมื่อเทียบกับหลาย ๆ ประเทศก็ ก็ถ้าแบงก์ชาติก็มีผลักดันสกุลเงินดิจิทัลออกมา ก็ค่อนข้างพร้อมกับประเทศอื่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นประเทศที่ใช้คำว่านำในวงการ digital asset ก็อย่าง Coinbase เนี่ยก็เป็นบริษัทเหมือน Bitkub ที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ในอเมริกาไปแล้วนะครับ NASDAQ เขาก็มีกฎหมายที่ค่อนข้างจะพร้อม มี regulation มีคนที่เข้าใจ นะครับ digital currency ที่มากกว่าเมืองไทย แต่เมืองไทยก็ยังเร็วกว่าประเทศในอาเซียนด้วยกันเอง มาเลเซีย อินโดนีเซีย นะครับแม้แต่สิงคโปร์เมืองไทยยังนำอยู่ตอนนี้นะครับเรื่องของ digital currency ก็หวังว่าเราจะเปิดใจแล้วก็ศึกษามัน มันจะเป็น new S curve ของประเทศได้เลย ถ้าเราเข้าใจมันถูกต้องนะครับครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับให้กับน้องๆที่เรียนที่อังกฤษอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็คือ ผมคิดว่าน้องๆทุกคนโชคดีมากครับในอีก ห้า ปีข้างหน้าโลกจะเปลี่ยนเร็วมาก จะมีโอกาสมหาศาลเลย ยิ่งการเปลี่ยนแปลงยิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับโอกาสยิ่งเยอะสำหรับคนรุ่นใหม่ อยากจะฝากว่าพวกเราทุกคนเนี่ยควรจะผลักดันสิ่งใหม่ให้กับประเทศ อย่าไปจบแล้วอย่าไปทำสิ่งเก่า Old economy เนี่ยคนแย่งกันแย่งงานกันตกงานกันเยอะให้เขาทำไปนะครับคนทำเป็นกันเยอะแล้วครับหลายๆคนคงอยากจะทำ investment banking หรือ consulting เป็น traditional career path ของทุกคน แต่ผมแนะนำว่าอย่า นั่นคือ old wealth นะครับ old economy เราควรจะไปหา the new wealth ดีกว่านะครับ